สวัสดีครับผม อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับวันนี้ผมมีเป็น ตัวสินค้ามือสองมาให้ได้ชมกันนะครับตัวนี้จะไม่ใช่คลิปการรีวิวนะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้ามือสองนะครับผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกลำโพง ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ พี เอ นะครับ ชื่อรุ่นจะเป็นรุ่น บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงขนาด แปด โอห์มนะครับ ตัวนี้ตอบสนองความถี่ ตามสเปคที่เขาบอกมาอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสามพัน เฮิรตซ์นะครับ ดอกรุ่นนี้ใช้ไว้อยู่ที่ สาม นิ้วครับ เป็นดอกลำโพง สิบสอง นิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้ ดอก ตอนนี้มีอยู่ที่ สี่ ดอกนะครับเป็นดอก สภาพเดิมๆทั้ง สี่ ดอกนะครับ ผมจะพามาดูดอกลำโพงนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังของดอกลำโพงนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีบอกเป็นสเปคนะครับเป็นสเปคเป็นกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ก็คือ สามร้อย วัตต์ อยู่ที่ แปด โอห์มนะครับอันนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับตัวนี้เป็นชื่อรุ่น สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของเขานะครับแบรนด์ พี เอ ก็ประมาณนี้ครับ มีแม่เหล็ก ในส่วนของด้านหน้านะครับ ดอกรุ่นนี้ส่วนมากใช้งานไปนานๆสีของเขาจะ จากสีดำจะกลายเป็นหน้าดอกสีขาวนะครับ ดอกตัวนี้ทั้งสี่ดอกนะครับตัวนี้ยังยังใหม่อยู่นะครับหน้าดอกยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับ ทุกดอกไม่มีการเบียดนะครับเวลาเรากดนะครับ กาวยัง ใหม่ๆอยู่นะครับ ดอกชุดนี้นะครับสี่ดอกนี้ผลิตอยู่ที่ไทยนะครับเป็นดอกผลิตอยู่ที่ไทยให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นดอกผลิตที่ไทยนะครับ มันจะเป็นตัวสไปเดอร์ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ถ้าเป็นดอกอีกรุ่นหนึ่ง ตัวสไปเดอร์ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ผม ผมไม่ได้บอกนะครับว่าดอกรุ่นไหนดีไม่ดีนะครับก็คือดีดีทั้งทั้งหมดนะครับจะผลิตที่ไทยหรือผลิตที่ต่างประเทศก็ดีนะครับ ดอกนี้ผมขายอยู่ที่ ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ สินค้าตัวนี้อยู่ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับสนใจก็เข้ามาดูมาชมสินค้าได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube หรือ Facebook ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ